สวัสดีครับผมเซลวีนะครับผมวันนี้เราจะอยู่ที่โชว์รูม isuzu KingYont สาขาสุวินทวงศ์นะครับที่เห็นรอบๆนี้คือโชว์รูม service นะครับผมของรถบรรทุกทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถ4ล้อหรือว่ารถจนถึงหัวลากเลยนะครับวันนี้เราจะมาพูด ถึงหัวข้อเรื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่องถ้าไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องจะเกิดผลเสียอย่างไรนะครับผมหลักๆเลยจะมี3ข้อนะครับ ข้อ1นะครับ ทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนะครับ ในที่นี้หมายถึงก็คือเครื่องยนต์จะนำ น้ำมันเครื่องที่ เสีย ออกนะครับผมแล้วก็จะมีการหมุนเวียนของน้ำมันเครื่อง ที่ของเสียเข้ามาไปอยู่ในกองนะครับ แล้วก็จะเกิดการหมุนเวียน ของน้ำมันเครื่องที่มีสารตะกอน ต่างๆนะครับ ข้อที่2นะครับ เกิดการกินน้ำมันมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เนื่องมาจากสาเหตุข้อ1นะครับ ทำให้ เครื่องยนต์ทำงาน โดย ทำงานหนักขึ้น นะครับแล้วก็จะมี อาจจะทำให้เครื่องยนต์กินน้ำมันมากกว่าเดิม ซึ่งลูกค้าอาจจะต้องแวะปั๊มมากกว่าเดิมนะครับถ้าไม่ถ่ายน้ำมันเครื่อง ข้อ3นะครับ ทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากมาจากเหตุผลข้อ1กับข้อ2นะครับเพราะว่า เครื่องยนต์อาจจะเกิดการ น้ำมันแห้งหรือว่า น้ำมันไม่มีค้างในเครื่องนะครับทำให้ไปหมุนเวียนใน อุปกรณ์ของเครื่องยนต์ไม่ครบระบบของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องยนต์อาจเสียหายได้อาจจะต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ นะครับ สรุปของการไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมสาเหตุอย่างที่ผมกล่าวมาก็คือ1 2 3อย่างข้อ1ก็คือทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้นนะครับข้อ2เกิดการกินน้ำมันมากยิ่งขึ้นข้อ3อาจทำให้ เครื่องยนต์สึกหรอได้นะครับส่วนคลิปต่อไปจะเป็นการให้ความรู้รถบรรทุก ต่างๆก็ กดฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ